สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการซื้อรถกันดีกว่า หลายๆคนเนี่ยนะครับผมก็มักจะมองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่รถราคาแพงถูกไหมนะครับ เพราะว่าถ้าไปเทียบกับหลาย ๆ ประเทศบนโลกเองเนี่ยรถราคาอาจจะแบบว่าถูกกว่าไทยครึ่งหนึ่งได้เลยนะครับผมอ่ะดูอย่างราคาเอาง่ายๆนะครับผมถ้าเป็นราคา Toyota Camry Hybrid ตัวท็อปเนี่ยนะครับในไทยเนี่ยราคานี่เรียกได้ว่าแรงพอๆกับ Tesla เลยนะครับผมอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนกับอีก เก้าพัน บาทครับในขณะเดียวกันถ้าเราลองไปดูที่สหรัฐอเมริกากันละกันนะที่อเมริกาเองเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับผมตีเป็นเงินไทยออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ช่วงราวๆหนึ่งล้านบาทถ้วนก็ต่างกันค่อนข้างเยอะเลยถูกไหมล้านแปดกับหนึ่งล้านเนี่ยต่างกัน แปดแสน ต่างกันเกือบเท่าตัวเลยนะครับถ้าไปเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยอย่างลาวหรือว่าเกาหลีเองเนี่ยลดราคาก็ถูกกว่าไทยนะครับผมแต่ที่นี้เองเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกประเทศจะลดราคาถูกกว่าไทยหมดหรอกนะมันก็มีประเทศที่แพงกว่าแล้วก็ในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยนะครับผมการจะเป็นเจ้าของรถในประเทศอื่นๆเนี่ยมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเข้ามามากกว่าที่ทุกคนคิดครับแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงประเทศที่ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่คุณต้องจ่ายเงินแพงที่สุดเลยที่จะซื้อรถมาได้พูดง่ายๆก็คือเป็นประเทศที่รถเนี่ยราคาแพงที่สุดเลยนะครับและประเทศนี้เองเนี่ยก็อยู่ใกล้กับไทยมากๆด้วยนะครับผมเป็นประเทศที่หลายๆคนบอกว่านี่คือหนึ่งในประเทศที่เจริญที่สุดในโลกใบนี้นะครับแล้วก็นับได้ว่าเป็น หัวหอกแห่ง Southeast Asia เลยนั่นก็คือสิงคโปร์นั่นเองครับสิงคโปร์นั้นได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ลดราคาแพงที่สุดในโลกทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับผมสาเหตุเนี่ยก็คงเดากันไม่ยากหรอกนะครับสิงคโปร์เป็นเกาะเล็กๆนะครับผมขับไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยก็เที่ยวรอบเกาะได้แล้วถูกไหมแถมยังมีประชากรแน่นหนามากๆถึง ห้าจุดเก้า ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าจะปล่อยให้ทุกคนมีรถเนี่ยนะครับก็คงจะไม่ได้ถูกไหมก็นับได้ว่าการมีรถในประเทศสิงคโปร์ถือได้ว่าเป็นความฝันเลยนะชนชั้นกลางเองอ่ะยังเอื้อมไม่ถึงเลยบางคนน่ะคือรถมันแพงมากๆจริงๆ Toyota Camry ในสิงคโปร์เนี่ยนะครับผมจะบอกให้ว่าราคาแพงกว่า Porsche อีกนะครับเรียกได้ว่าโคตรแพงนะครับผมแพงโคตรๆจริงๆครับทำไมถึงเป็นแบบนั้นวันนี้เรามาเจาะกันดีกว่าอย่างที่บอกว่าอ่ะเขาต้องจำกัดจำนวนรถถูกไหมเพราะว่าคนเนี่ยมันแบบมีจำนวนเยอะอะแล้วที่ก็มีอยู่กระจ๋อยเดียวเองสำหรับคนสิงคโปร์เองเนี่ยความฝันของชนชั้นกลางที่จะกลายเป็นคนชนชั้นสูงอ่ะก็พูดง่ายๆก็คือมีรถมีคอนโดอยู่นะครับผมอันนี้ก็คือแบบ perfect และสิงคโปร์ dream เลยนะครับแต่ณปัจจุบันนี้เองเนี่ยการมีรถมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆแล้วนะครับผมเพราะว่าการจะมีรถเองเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณมีตังค์แล้วคุณไปซื้อรถมาได้เลยนะคุณจะต้องมีใบอนุญาตก่อนนะครับซึ่งไอ้ใบอนุญาตนั่นแหละเป็นตัวแพงเลยนะครับผมใบอนุญาตของการมีรถในสิงคโปร์จะเรียกกันว่า Certificate of Entitlement หรือว่า ซี โอ อี ครับระบบนี้เองเนี่ยสร้างมาเพื่อจำกัดจำนวนรถนะครับผมแล้วก็ใช้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบ แล้ว โดยราคาของ ซี โอ อี เนี่ยแหละคือตัวแพงเลยนะครับผม เพราะว่าราคาเนี่ยมันก็แพงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็จำนวนเนี่ยมันมีจำกัดมากๆ ก็คือคนก็ต้องประมูลแข่งกัน แล้วก็สุดท้ายก็ต้องจ่ายค่าใบอนุญาตมา การมีใบอนุญาตนี้เองเนี่ยนะครับผมก็จะครอบครองรถได้ สิบ ปีนะ อาจจะขยายเพิ่มได้อีก ห้า ปีหรือ สิบ ปี แล้วหลังจากนั้นนะเราจะต้องขายรถทันที แล้วก็ส่งรถออกไปจากต่างประเทศ เพื่อที่ว่าจำนวนรถอ่ะมันจะได้ไม่ล้นประเทศ เพราะว่าประเทศเขาเล็กมากๆ ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมราคาของ ซี โอ อี อ่ะก็พุ่งสูงมากๆเลยนะ ยิ่งแบบหลังจากช่วงยุคโควิดแล้วอ่ะตอนนี้ราคาก็พุ่งสูงมากๆ ถ้าเทียบกับราคาของปี สองพันยี่สิบ เอง ราคาของ ซี โอ อี นะตอนนี้เองเนี่ยพุ่งสูงกว่า สี่ เท่าเลยนะครับ ถ้าคุณจะซื้อรถ Eco Car เฉยๆในสิงคโปร์เนี่ย Eco Car แบบชิลๆเลยนะ ราคาเนี่ยอาจจะราคาอยู่ที่ราวๆแบบ สี่ ล้านบาทอ่ะก็ซื้อเบนซ์ที่ไทยได้แบบชิลๆอะครับผม ถ้าไปแบบอยู่อเมริกาก็ซื้อซุปเปอร์คาร์มือสองได้สบายๆเลย นี่แค่ Eco Car นะครับ แล้วถ้าคุณอยากได้ Toyota Camry Hybrid ที่เราบอกกันไปแล้วเทียบราคาไทยไปแล้วถูกไหมไทยล้านแปดอเมริกาประมาณล้านหนึ่งแล้วสิงคโปร์เท่าไหร่เลยครับผม ราคาแบบรวมทุกอย่างอะนะ รวมตัวรถเอง รวม ซี โอ อี เอง รวมการจดทะเบียนภาษีต่างๆเนี่ย ราคา Toyota Camry Hybrid เนี่ยนะครับผมจะพุ่งไปสูงถึง สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สิงคโปร์นะครับ หรือว่าถ้าเป็นดอลลาร์แบบอเมริกาเนี่ยก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ราคาแพงกว่าซุปเปอร์คาร์อีกนะครับผม แค่ค่าใบอนุญาตเนี่ยไม่ต้องไปดูถึงราคารวมเลย ราคารวมอย่างที่บอกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ถูกไหมตีเป็นเงินไทยออกมาเนี่ยนะครับผมถ้าคุณจะซื้อ Camry คันเดียวนะ เห็นราคาแล้วคุณจะหนาวมากๆเลย เพราะว่าราคาเนี่ยนะครับผมรวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณเกือบ เจ็ด ล้านบาทครับ คุณจะซื้อ Camry นี่คุณต้องจ่ายเงิน เจ็ด ล้านนะครับผมแพงมากๆอ่ะมาดูค่าใบอนุญาตกันดีกว่านะครับผมค่าใบอนุญาตเองเนี่ยแค่ใบอนุญาตนะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์สิงคโปร์หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนหกพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับผมพูดกันง่ายๆก็แค่ค่าใบอนุญาตก็สามล้านแปดแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัวรถอ่ะมันไม่ได้แพงหรอกไอ้ที่แพงอ่ะมันแพงที่ ซี โอ อี ซะมากกว่า ระบบตรงนี้เองเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันก็ทำให้ความฝันของการมีรถในสิงคโปร์เนี่ยเป็นความฝันที่มลายหายสูญไปเลยนะครับผมคนจะมีเนี่ยยากมากๆ แล้วถามว่าสิงคโปร์โอ้ยค่าครองชีพสูงถูกไหมค่าครองชีพสูงแบบนี้เอ้ยรถราคาแพงคนก็ซื้อได้สิไม่ได้แปลว่าแบบนั้นเลยนะครับเพราะว่า รถเนี่ยถือได้ว่าเป็นของสำหรับคนรวยเลยนะสำหรับรายได้แบบ household income ของสิงคโปร์โดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สิงคโปร์ต่อปี อันนี้ไม่ได้คนเดียวนะ แต่หมายถึงทั้งครอบครัวเลยนะครับผมพ่อแม่ลูกเนี่ยอ่ะหนึ่งบ้านเนี่ยมีรายได้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งแน่นอนแหละมันก็มีค่าภาษีมีค่ากินค่าใช้จ่ายอะไรนะครับผมแล้วคิดดูดิรถราคาแบบ สองแสน กว่าดอลลาร์สิงคโปร์อ่ะมันไม่ได้จะซื้อกันง่ายๆเลยนะครับผมก็นับได้ว่าซื้อมาเนี่ยก็เป็นภาระด้วยถูกไหมมันไม่ได้เป็นแค่ว่าซื้อมาแล้วจบอ่ะมันมีค่า maintenance ค่าบำรุงรักษา ต้องเติมน้ำมันตลอดน้ำมันก็ไม่ได้ถูกๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็พูดได้เลยว่าความฝันของคนชนชั้นกลางในสิงคโปร์นะตอนนี้เองอ่ะการมีรถของพวกเขาการมีคอนโดของพวกเขามันดูเริ่มที่จะไกลขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับก็จะเป็นชีวิตแบบชีวิตในคนเมืองแบบจ๋าๆซะมากกว่าเนาะก็ตื่นมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านไม่ได้เป็นเจ้าของคอนโดแล้วก็ต้องเช่าอยู่แล้วก็นั่งรถไฟฟ้านั่งอะไรกันไปซึ่งแน่นอนหลายๆคนก็อาจจะชอบชีวิตแบบนั้นแต่ในทางกลับกันไม่ได้แปลว่าชีวิตแบบนั้นเนี่ยโอ้ทุกอย่างมันจะดีไปหมดถูกไหมมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียชีวิตอยู่บ้านมีรถขับแต่อาจจะต้องขับไกลหน่อยเติมน้ำมันเยอะหน่อยก็มีข้อดีในแบบของมันนะครับคือผมไม่ได้มองว่าแบบใดแบบหนึ่งเนี่ยมันดีกว่ากันบางทีชีวิตเรียบง่ายอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะดีกว่าสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนเองเนี่ยก็อาจจะอยากอยู่ในเมืองที่ศิวิไลซ์เมืองที่เจริญอันนี้มันมันแล้วแต่บุคคลแล้วกันนะครับผมก็ลองชั่งน้ำหนักดูเพราะว่าเราไม่สามารถมีที่ที่มัน perfect บนโลกได้หรอกนะมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายมาทั้งหมดนั่นแหละนะครับก็ลองหาที่ที่ตัวเองมีความสุขแล้วก็ไปอยู่อ่ะผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดสำหรับทุกคนละกันนะครับผมยังไงในวันนี้ก็เอาข้อมูลที่น่าสนใจเป็นความรู้มาเปิดโลกกว้างนะว่าเออมันมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นที่นู่นที่นี่ด้วยสิงคโปร์เป็นที่ที่แพงที่สุดในโลกเลยถ้าคุณจะซื้อรถนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ